ใครที่สามารถเดินทางกลับไทยด้วยโปรแกรม Test and Go ได้บ้างนะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เอกสารแต่ละอย่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเกดก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะ มากักตัวอยู่ หนึ่งคืนที่โรงแรมในกรุงเทพนะคะ ก็พอดีมีเหตุเร่งด่วนนิดนึงค่ะ ก็เลยทำให้เกดจะต้องรีบบินกลับประเทศไทยนะคะก็ตอนนี้เนาะตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ย การที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะมี Test and Go แล้วก็ Sandbox นะคะ เกดอะเข้ามาในส่วนของ Test and Go นะคะเอ่อโปรแกรม Test and Go ก็คือเหมือนกับว่าเรามาเดินทางเข้ามาปุ๊บ เราก็ตรวจโควิดเนาะแล้วก็รอผล รอผลหนึ่งวันก็เดินทางเข้าได้นะ ทีนี้นะคะวันนี้นะคะ เกดก็เลยจะเอามาแบ่งปันนะคะสำหรับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะคะกำลังจะเดินทางกลับประเทศไทย หรือว่ามีแผนการเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะยังไม่มีการวางแผนว่าจะเดินทางนะคะ อันนี้เตรียมไว้ก็ดีนะคะ เผื่อมีอะไรฉุกเฉินก็จะได้รู้ไว้คร่าวๆ ก็จะได้ไม่ฉุกละหุก แล้วก็งงงงวยงวยเหมือนเกดนะคะ จับต้นชนปลายไม่ถูกเลยว่าจะอะไรยังไงนะคะ ก็รู้ไว้ใช่ว่านะคะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ กลุ่มที่จะสามารถเดินทางด้วยโปรแกรม Test and Go นี้ได้นะคะ จะมีใครบ้างนะคะ ทุกประเทศทั่วโลกเลยนะคะ เดินทางเข้ามาประเทศไทยด้วยโปรแกรม Test and Go นี้ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ผู้ที่เดินทางเนี่ยก็คือ หนึ่ง จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้ว สอง เข็มนะคะ ทีนี้เนี่ยวัคซีนเข็มที่สองเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันก่อนที่เดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ วันที่ฉีดเนี่ยเขาไม่นับนะคะ เขาจะถือเป็นศูนย์นะคะ เขาจะนับวันถัดไปเป็นหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็นับไป สิบสี่ วันนะคะ ก็ผู้ที่เคยติดเชื้อแล้วนะคะ เกิน สาม เดือนนะคะ ก็คือติดมาแล้วเลย สาม เดือนแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ หนึ่ง เข็ม ไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันก่อนเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ วิธีการนับก็เหมือนกันค่ะนะคะ กลุ่มนี้ก็จะสามารถใช้โปรแกรม Test and Go ได้นะคะ หรือนะคะผู้ที่วัคซีนแล้ว สอง เข็มแล้วนะคะ แต่ว่าเผอิญมีการติดเชื้อก็หายแล้วมาไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันก่อนเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ หายแล้วนี่คือเอ่อไม่มีไข้แล้วไม่มีอาการใดๆแล้วนะคะ อย่างน้อย สิบสี่ วันก่อนการเดินทางนะคะ ผู้ที่ หก ขวบถึง สิบเอ็ด ขวบนะคะ ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะคะ แต่เดินทางพร้อมผู้ปกครองนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้โปรแกรม Test and Go ในการเดินทางเข้าประเทศไทยได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ผู้ที่อายุตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด ปีนะคะ ถ้าวัคซีนแล้ว หนึ่ง เข็มนะคะ แต่วิธีการนับวัคซีนก็เหมือนกันค่ะ ก็จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยด้วยโปรแกรม Test and Go ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดอายุ สิบสอง ขวบถึง สิบเจ็ด ขวบ ยังไม่วัคซีนเลยนะคะ แต่เดินทางพร้อมกับผู้ปกครองนะคะ ก็ จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยด้วยโปรแกรม Test and Go ได้เช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีวัคซีนเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ วัคซีนที่เราฉีดนะคะ ก็จะต้องเป็นวัคซีนที่อยู่ใน กลุ่มของการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขของเราด้วยนะคะ รายชื่อวัคซีนที่รับรองแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในลิงก์นะคะ เดี๋ยวทีนี้ค่ะ มาในส่วนของเอกสารนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งก็คือแน่นอนค่ะ ตั๋วเครื่องบินเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้ตั๋วเครื่องบิน เอ่อ เลขที่เที่ยวบิน แล้วก็เวลาที่เดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ เที่ยวบินถึงประเทศไทยนะคะ ในการลงทะเบียน Thailand Pass นะคะ สอง คือการจองโรงแรมนะคะ ก็คือเป็นใบจอง จองนี่ก็คือต้องจ่ายตังค์ด้วยนะคะ จ่ายแล้วนะคะ เป็นใบเสร็จ ใบยืนยันนะคะ ซึ่งโรงแรมที่เราจองนี้นะคะ จะต้องเอ่อเป็นโรงแรมที่อยู่ในกลุ่มของ ชา Plus นะคะ หรือเอ่อ Alternative Quarantine นะคะ รายชื่อโรงแรมจะมีลิงก์บอกอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ยังไงก็เข้าไปตรวจสอบก่อนนะคะ ว่าโรงแรมที่เราจะจอง เอ่อ มันอยู่ในรายชื่อพวกนี้หรือเปล่า ที่จะต้องจองโรงแรมก็เพราะว่าหนึ่งคือเราจะต้องกักตัวไงคะเนาะ เพราะว่าเข้าไปถึงเนี่ยเราจะต้องมีการตรวจแล้วก็รอผลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีโรงแรมอย่างน้อยหนึ่งคืนนะคะ เพื่อกักตัวระหว่างรอผลนะคะ แล้วก็สำคัญอีกนิดนึงนะคะ โรงแรมที่เราจองเนี่ยจะต้องรวมนะคะ หนึ่งคือ รถมารับที่สนามบินนะคะ เราไม่สามารถเดินทางจากสนามบินไปที่โรงแรมกักตัวได้ด้วยตัวเองนะคะ โรงแรมเนี่ยจะต้องรวม หนึ่ง รถมารับที่สนามบิน สอง คือรวมในการตรวจ เอ่อ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test ด้วยเช่นกันนะคะ สองอันนี้เวลาในใบจองนะคะ ต้องระบุนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนเพื่อนเพื่อนจองแล้วจะจ่ายตังค์เนี่ย ดูรายละเอียดตรงนี้นิดนึงเนาะว่ามันรวมในส่วนตรงนี้หรือเปล่านะคะ แต่ส่วนอื่นๆอาหารช่วงอาหารเช้าอะไรยังไงเนี่ย ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ส่วน อาร์ ที โค เนี่ย หรือว่า เอ ที เค เนี่ยนะคะ ก็คือการตรวจด้วยตนเองเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่เกดว่ามันไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าอันนี้มันโปรแกรมอันนี้มัน Test and Go เนอะ ก็คือแค่วันเดียว แต่ว่าไอ้ เอ ที เค เนี่ยมันเป็นการตรวจวันที่ห้าแล้วค่ะ ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรากลับไปอยู่บ้านแล้ว หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ มันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรวมอยู่ในโรงแรมที่เราจองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ สำหรับชาวต่างชาตินะคะ หรือแม้แต่คนไทยเองนะ ที่ใช้พาสปอร์ต ต่างชาตินะคะ อ่า อย่างบางท่านเนาะ ก็อาจจะได้ Notch Pass แล้วนะคะ เพื่อนๆเดินทางด้วย พาสปอร์ตที่ไม่ใช่เป็น พาสปอร์ตของประเทศไทยนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องมี ประกันนะคะ ด้วยวงเงินไม่ต่ำกว่าหรือว่าไม่น้อยกว่า สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางด้วยพาสปอร์ต ประเทศไทยนะคะ ก็ไม่ต้องค่ะ แล้วก็จะต้องมี Thailand Pass นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องมีการลงทะเบียน Thailand Pass นั่นเองค่ะ คือพอลงทะเบียนแล้วเนี่ย พอได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ย เราก็จะได้ Thailand Pass ตรงนี้นะคะ Thailand Pass สำคัญมากเลยค่ะ ใช้ตั้งแต่เดินทางออกจากนอร์เวย์ไปเปลี่ยนเครื่องก็ต้องใช้ กลับมาถึงประเทศไทยก็ต้องใช้นะคะ เขาตรวจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญนะคะ สิ่งที่จะต้องมีหรือว่าจะต้องเตรียมอีกนะคะ ก็คือไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test นะคะ ก็คือเป็นใบรับรองการตรวจอันนี้นะคะ ต้องมีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ทีนี้ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test คืออะไร หรือว่ามันต่างจาก พี ซี อาร์ Test ที่เราไปตรวจตามศูนย์ที่ทางนอร์เวย์จัดไว้ให้ยังไงนะคะ ก็เอาตรงๆนะ เกดก็ไม่รู้หรอกค่ะ แต่เกดเข้าใจว่านะคะ อาร์ ที เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า real time นะคะ ก็คือเป็นการ test แบบ real time real time ก็คือณปัจจุบันอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นการตรวจแบบปัจจุบันนะคะ ว่าผลเป็นปัจจุบันที่สุดนะคะ ซึ่งผลเนี่ยก็จะอย่างที่บอกว่าเวลาเราไปตรวจเนี่ย ระยะเวลาการตรวจหรือว่าใบอนุมัติตรงนี้ใบรับรองอันเนี้ยจะต้องมีอายุ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เวลาจะไปตรวจตรวจที่ไหนเนี่ยก็สามารถ search ได้นะคะ ลอง search ด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ Test นะคะ มันก็จะมีรายชื่อขึ้นมา แล้วเวลาจองนัดเวลาไปตรวจนะคะ ก็ลองดูดีๆเนาะว่าเขา ยืนยันว่าเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ Test หรือเปล่านะคะ เพราะว่าอันนี้เกดไม่แน่ใจนะ เพราะว่าบางทีเกดได้ยินมาว่าบางท่านเนี่ยไปตรวจ พี ซี อาร์ เฉยๆนะคะ ก็มีปัญหาตอนขึ้นเครื่อง แต่ที่เกด เดินทางนะ แล้วก็จะมีเจอน้องท่านหนึ่งนะคะ มาจากสวีเดนขออนุญาต เอ่อ ไม่เอ่ยนามนะ แต่ขออนุญาต reference นิดนึงเนาะ คือเขาก็เดินทางใบ ใบอันเนี้ย เขาเขียนแค่ พี ซี อาร์ แต่เขาก็ผ่านเข้าไปได้อย่างนี้นะคะ อันนี้เกดก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะอยู่ที่ เจ้าหน้าที่ที่ตรวจ เคร่งครัดมาก หรือว่าไม่เคร่งครัดหรือเปล่า หรืออะไรยังไง แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะคะ เอาเป็นแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test ดีกว่านะคะ ระยะเวลาการตรวจนะคะ ผลก็เกดไม่แน่ใจอะค่ะว่ากี่วันนะคะ แล้วมันก็จะมีแบบ Express ด้วยเหมือนกันคือแบบด่วน เพราะฉะนั้นราคาสองอันเนี้ยก็จะต่างกันนะคะ ลอง plan ดีๆเนาะ ที่เกดไปตรวจเนี่ยอยู่ที่ลิลเลสตรมนะคะ ก็เกดไปตรวจแบบ Express นะคะ พันเดียวเองนะคะ ถ้าเกิดเท่าที่ทราบนะคะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ Express นะคะ ถ้าเป็นจองไปแล้วก็มีระยะเวลาตามปกติเนี่ย รู้สึกว่าจะแค่ หกร้อย เองนะคะ ที่สนามบินกาดามุงก็มีนะคะ แต่เท่าที่เกดทราบเนี่ย สอง พันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ถ้าจะไปตรวจที่นั่นก็อย่าลืมให้มีเวลาระยะเวลาในการที่ผลมันจะออกด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่อาจจะเพิ่งติดมานะคะ ถึงแม้ว่าหายแล้วแล้วก็เลย สิบสี่ วันแล้วนะคะ ก็อย่างที่เราทราบๆกันเนาะ เชื้อเนี่ยบางทีเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะหายแล้วเนี่ยเชื้อตายอ่ะมันก็จะมียังมีอยู่ในร่างกาย บางทีไปตรวจเนี่ยมันก็อาจจะยังเจอเชื้ออยู่นะคะ ซึ่งเวลาตรวจแล้วผลเป็นบวกเนี่ยเราก็จะต้องไปขอใบรับรองแพทย์ด้วยนะคะ ไปขอที่ Fastlegen ได้นะคะ ให้ทางแพทย์เนี่ยเขายืนยันนะคะว่าเราเนี่ยเป็นใครชื่ออะไรอย่างนี้นะคะ ตรวจแล้วผลเป็นบวกตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็หายแล้ววันไหนนะคะ แล้วก็ยืนยันหรือว่ารับรองด้วยค่ะ ว่าตอนนี้เราไม่มีไข้แล้ว เราหายแล้ว เราไม่มีอาการแล้วนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าเราเนี่ยจะไม่ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นได้อีกนะคะ อันนี้กรณีที่ไปตรวจแล้วก็มีผลว่ายังเจอเชื้ออยู่นะคะ คืออย่างเกดอะค่ะ เกดเพิ่งติดเมื่อวันที่ สิบห้า นะคะ พอนับวันที่หายแล้วเนี่ย สิบห้า กุมภาพันธ์เนาะ พอนับวันที่หายแล้วเนี่ย มันเกิน สิบสี่ วันอยู่แล้วอะค่ะ เอาง่ายๆ เกดกลับไปทำงานเดือนแล้ว เกดตรวจด้วยชุดตรวจแบบ self test นะคะ ก็ไม่เจอเชื้อแล้วนะคะ ก็ผลเป็นลบแล้วนะคะ เกดก็ไปทำงานได้นะคะ แล้วก็ที่บอกว่าเกดมีเหตุฉุกเฉิน เกดก็ต้องลามา แล้วเกดก็ไปเพื่อความชัวร์เนาะ ไปตรวจแบบ พี ซี อาร์ เฉยๆที่ศูนย์นะคะ ผลออกมามันก็ยังเป็นบวกอยู่นะคะ วันที่ สิบ เกดไปตรวจผลก็ยังเป็นบวกอยู่นะคะ เกดก็เลยไปขอใบรับรองแพทย์กันเหนียวไว้นะคะ แล้วพอวันที่ สิบเอ็ด ที่เกดไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test นะคะ โชคดีมากตรวจออกมาแล้วเป็น negative แล้วนะคะ ก็โล่งไปเลยนะคะ อีกอันนึงนะที่จะต้องเตรียมไว้นะคะ ก็คือเป็นใบรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ ใบนี้หาได้จากที่ไหนนะคะ ก็เข้าไปในส่วนของ Helsenorge นะคะ ล็อกอินเข้าไป มันก็จะมีประวัติการฉีดวัคซีนของเราแล้วนะคะ แล้วมันก็จะเป็น คิว อาร์ code นะคะ เราฉีดกี่เข็มแล้ว ฉีดไปเมื่อไหร่นะคะ ชื่ออะไร อะไรอย่างนี้ค่ะ มันจะมีข้อมูลอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าใครเคยดูคลิปที่เกดตรวจด้วยตัวเองแล้วเจอโควิดเนี่ย เราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ถ้าไปดูอันนั้นเนี่ย ก็จะเห็นว่าถ้าคนที่วัคซีน สอง เข็มยังไม่ถึง สาม เข็มนะคะ ก็จะต้องไปตรวจที่ศูนย์ตรวจอีกครั้งหนึ่ง อันนี้สำคัญนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ตรวจเนี่ย อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าผลตรงนั้นนะคะ มันจะมาเข้าในส่วนของ คิว อาร์ code ตรงนี้ด้วยอะค่ะ ว่าเออเราติดไปเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็หายแล้วเมื่อไหร่ มันก็จะมีการระบุในนั้นด้วยนะคะ มันก็จะมี คิว อาร์ code อันนี้อย่างที่บอกอันนี้มันก็สำคัญนิดนึงนะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนติดแล้วไม่ได้ไปลงทะเบียน ไม่ได้ไปตรวจอีกรอบนึง อันนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงเนาะ เพราะว่ากลายเป็นว่าเราก็ไม่มี ตรงนี้ไว้ยืนยันนะ เพราะว่าในส่วนของการลงทะเบียน Thailand Pass เนี่ย ข้อมูลตรงนี้เราจะต้อง ยืนยันไปด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวหรือว่าเอกสารที่เราจะต้องเตรียมนะคะ อาจจะค่อนข้างยุ่งยากยุ่งเหยิงนิดนึงเนาะ เราก็ต้องเข้าใจอะเนาะ คือในมุมของเราผู้ที่เดินทางอยากกลับบ้าน เราก็อยากให้มันสะดวกรวดเร็วเหมือนเดิมเนาะว่าซื้อตั๋วแล้วก็บินกลับได้เลย แต่ในขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งคนที่เขาอยู่ในบ้าน นะคะ ก็คืออยู่ในไทยเนี่ย เขาก็กลัวนะคะ เรากลับมาเนี่ย เราจะเอาอะไรไปฝากเขาก็ไม่รู้นะ มันก็สองมุมมองนะ เราก็จะต้องเข้าใจ อย่าเพิ่งบ่นละกันเนาะ ก็นิดนึงนะคะ ทีนี้ค่ะ เวลาเราเดินทางเนี่ย ตอนเนี้ยเราก็สามารถเช็คอินล่วงหน้าผ่านมือถือได้เนาะ ก็อย่างเกดอะค่ะ เกดก็เช็คอินล่วงหน้าผ่านมือถือ เกดรอบนี้เกดบินด้วยฟินแอร์นะคะ เป็นสายการบินของฟินแลนด์เนาะ ก็เกดก็เช็คอินผ่านมือถือตั้งแต่ คืนวันศุกร์ พอวันเสาร์เกดจะต้องเดินทางเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ย กระเป๋าเดินทางเนี่ยเขาก็จะมีที่ให้สามารถโหลดกระเป๋าเองได้เลยนะคะ ถ้าจะ โหลดกระเป๋าเองแล้วไปต่อคิวเช็คเอกสารอีกทีหนึ่งตรงนั้นได้หรือเปล่า อันนี้เกดไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เกดก็ไปพร้อมกระเป๋าอะค่ะ ไปต่อคิวรอตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นเนาะ ตรงนั้นนะคะ สิ่งที่เขาขอดูนะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเลยนะคะ ที่ต้องใช้นะ หนึ่งแน่นอนค่ะ พาสปอร์ตนะคะ สองก็ Thailand Pass ค่ะนะคะ สามก็คืออ่าใบ รับรอง อาร์ ที พี ซี อาร์ Test นั่นเองนะคะ อันนี้เราใช้ตั้งแต่เคาน์เตอร์ที่จะเข้าเลยนะคะ ตรวจผ่านแล้วนะคะ เราก็จะได้ boarding pass นะคะ ว่าเออ เรานั่งตรงไหนอะไรยังไงนั่นเองนะคะ ทีนี้เราเข้าขบวนการตรวจปกติเลยนะคะ ทีนี้เกดไปฟินแอร์มันจะต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่เฮลซิงกินะคะ พอถึงเวลาที่จะต้องขึ้นเครื่องนะคะ ก็จะต้องอีกรอบนึงนะคะ ก็ใช้เป็น มีพาสปอร์ตเนาะ แล้วก็ boarding pass เนาะ แล้วก็ในส่วนของ Thailand Pass เช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test นะคะ อันนี้เขาก็จะตรวจว่าเอกสารเราครบเรียบร้อยถูกต้องไหมนะคะ ถ้าทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยก็ สามารถขึ้นเครื่องได้นะคะ พอขึ้นเครื่องปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้เอกสารสองใบให้เตรียมกรอกนะคะ ใบหนึ่งก็จะเป็นเอกสารที่สำหรับ มาจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ส่วนอีกใบหนึ่งก็เป็นผู้โดยสารขาเข้าปกตินะคะ ที่เราเคยได้เนาะ อันนี้เราก็กรอก ถ้าเรากรอกเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่บนเครื่องนะคะ มันก็จะสะดวกค่ะ เพราะว่าพอ เครื่องลงปุ๊บ แล้วก็จะเขาก็จะมีโต๊ะให้นั่ง แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจเอกสารว่า เออ เรากรอกครบเรียบร้อยแล้วไหม ถ้าเรียบร้อยปุ๊บ ไปตรวจเอกสารได้เลยนะคะ ไปสแตมป์นะคะ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้กรอกนะคะ เราไปกรอกตรงนั้นเราก็จะเสียเวลาไปอีกนิดนึงเนาะ ทีนี้ถ้าเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นใบที่เรากรอกเนาะ แล้วก็ เอ่อ Thailand Pass นะคะ ก็ Boarding Pass ด้วยมั้ง เออ ไม่แน่ใจนะคะ เราก็ไปต่อคิวค่ะ ตรวจเอกสาร ซึ่งไปตรวจตรงนี้ถ้าทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยก็จะสแตมป์นะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เข้านะคะ ตม.นะคะ เข้าตม.ก็แน่นอนค่ะ พาสปอร์ตกับ boarding pass เนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยก็ไปรับกระเป๋าได้เลยค่ะ พอไปรับกระเป๋าเสร็จแล้วเราออกมาตรงทางออกนะคะ ก็เท่า เอ่อ น่าจะเหมือนกันทุก flight เนาะ ก็จะไปที่ gate สิบอะค่ะ เจ้าหน้าที่โรงแรมที่เราจองไว้นะคะ เขาก็จะมาคอยรอรับเราตรงนั้นนะคะ เพื่อจะไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test นะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะ เกดไม่แน่ใจว่าแต่ละที่เนี่ยเขามีตรวจที่ไหนอะไรยังไงนะคะ แต่อย่างของเกดโรงแรมที่เกดตรวจเนี่ยเขาพาไปที่โรงพยาบาลเลยนะคะ ไปตรวจนะคะ ก่อนที่จะเข้าโรงแรมมากักตัว แล้วก็นิดนึงค่ะ ผลตรวจที่จะได้เนี่ยเขาจะแจ้งผ่านแอปหมอชนะนะคะ ก็ทางที่ดีนะคะ ก็โหลดแอปไว้เลยก็ดีเหมือนกันนะคะ เราพอมาที่โรงแรมเนี่ย เราก็จะต้องใช้ Thailand Pass เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใบจองโรงแรมแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็โหลดแอปหมอชนะเนี่ยแหละค่ะ พอโหลดผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะมีให้ลงทะเบียนอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็กดกดไปนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ เราถึงจะเช็คอินเข้าห้องพักได้นะคะ แล้วก็หมอชนะเนี่ย ก็คือผลการตรวจนะคะ จะเข้าที่แอปหมอชนะนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ผลเนี่ย มันจะเป็นสีส้มนะคะ ถ้าเกิดเราผ่านแล้วนะคะ ได้ผลแล้ว ผ่านแล้วมันก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งพอเป็นสีเขียวแล้วเนี่ย เท่ากับว่าผลตรวจของเราไม่เจอเชื้อแล้วเป็น negative เราจะกลับบ้านเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องกักตัวต่อก็ได้นะ หรือเราจะอยู่ให้มันครบตามเวลาก็ได้นะ ไหนๆก็จ่ายแล้วก็นอนเล่นโรงแรมคืนนึงเนาะ แล้วเสร็จแล้วก็เช็คเอาท์ออกก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เติมอีกนิดนึงนะคะ ก็วันแรกตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ Test เนาะ ที่โรงแรมพาเราไปตรวจเนาะ พอวันที่ห้าเนี่ยเราก็จะต้องตรวจด้วย Artico เองนะคะ คือเป็นชุดตรวจด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนแจ้งผลที่หมอชนะเหมือนกันมั้ง อันนี้เกดไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวเกดหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวเกดเขียนโน้ตบอกให้แล้วกันเนาะ ก็นี่ล่ะค่ะนะคะ อันนี้เกดมาแบ่งปันในส่วนของผู้ที่จะเดินทางกลับไทยในส่วนของ Test and Go นะคะ ใครที่สามารถเดินทางกลับไทยด้วยโปรแกรม Test and Go ได้บ้างนะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เอกสารแต่ละอย่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ พอเห็นหน้าตาเอกสารว่าหน้าตาเป็นแบบนี้แบบนี้มันก็น่าจะช่วยให้ เพื่อนๆง่ายขึ้นเนอะ ไม่ต้องมามึนงงว่าเอกสารเป็นยังไงว่าถูกไม่ถูกหรืออะไรยังไงเนาะ แล้วก็ ขั้นตอนต่างๆเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็อันนี้ที่เกดเอามาฝากกันนะคะ ส่วนของการลงทะเบียน Thailand Pass นะคะ เดี๋ยวเกดจะทำเป็นคลิปแยกไว้ต่างหากแล้วกันเนาะ แล้วก็เพื่อนๆท่านใด มีสงสัยอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาถามได้นะคะ แต่อันนี้เกดไม่แน่ใจเนาะว่าเกดจะมีเวลาตอบได้ทันตามที่เพื่อนๆต้องการหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า อย่างที่เกดบอกค่ะ การเดินทางครั้งนี้มันมาด้วยเหตุฉุกเฉินนิดนึงนะคะ แล้วก็อยู่ได้แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวก็จะบินกลับนะคะ ยังไงเกดจะ ช่วยให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็วันนี้เกดก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะพอมีประโยชน์ให้สำหรับเพื่อนๆที่ กำลังจะวางแผนเดินทางหรือว่ามีเหตุด่วนที่จะต้องเดินทางนะคะ ช่วยลดความสงสัย ให้ได้บ้างนะคะ จะได้ไม่ต้องไปงมเหมือนเกดเนาะ เกดไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะคะ พอถึงเวลาจะต้องเดินทางก็แบบ นะคะ ก็กรุงเทพร้อนมากนะคะ ก็เออ <laughs> ก็อืม วันนี้เกดก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากก็อย่าลืม กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเกดค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ เหนื่อยมาก ฮาเด